สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมาศแก้วจีนชื่อเล่นชื่อชมพู่ กีฬายกน้ำหนักค่ะ แข่งขันรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอนันต์นสน ชื่อเล่นชื่อเต้ย ชนิดกีฬายกน้ำหนัก แข่งขันวันที่ ยี่สิบ เวลา ห้าโมงเย็น ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายขุนเดช บุญนันท์ชื่อเล่นชื่อต้ม ชนิดกีฬายกน้ำหนักชาย แข่งรุ่น ห้าสิบห้า กิโลกรัมชาย เอ ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายอานนท์ยอดขุนทนนะครับ ชื่อเล่นชื่อนนท์นักกีฬายกน้ำหนัก แข่งขันรุ่น ห้าสิบห้า กิโลกรัมครับ ก็ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยนะครับ วันที่ ยี่สิบ นี้ครับ ขอบคุณครับ